ขอบคุณค่ะ
จ้า Happy Birthday รถพากันมาย้ายข้าวสาก นำที่ไร่ที่นาครับ บ้านกลับแล้ว ได้เวลาพาคุณแม่ไปเซอร์ไพรส์ครับ แต่งหน้าทาเพิ่นได้เพิ่นฮู้ว่าเราสิพาไปเซอร์ไพรส์ <laughs> เพิ่นน่ะ
กินข้าวอิ่มเอากระ ทาแล้วนะมันฮ้อนเนาะ
ไปครับ ไปเซอร์ไพรส์น้องหง เบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด น้องหงสิดีใจบ่บุ มื้อนี้วันเกิดน้องหงครับมื้อนี้วันเกิด
วันเกิดครบรอบ23 ปี
<laughs>
23 ปี มีคนเพิ่นพามาพากันมาวัดป่า
จ้ะ ถึงแล้วครับ ออนซอนวิว บ้านดุนศาสตร์ พาน้องหงมาน้องหงมัก คาเฟ่นี่ ถูกใจน้องหงคักมาพามานี่ยามใด
อากาศดีวิวแบบธรรมชาติงาม
แม่นแล้วกินกระแซ่บ
เบิ่ง
ไปเลือกซุ่มนั่ง นั่งซุ่มพุ่นเนาะ ระวังเลื่อนนะ ใต้หมอกครับเป็นวิวภูเขา ทางนี้ก็ได้นี่เอาวิวทางก็ได้ข้างล่าง เลือกเบิ่ง เลือกเลยเลือกหม้องนั่งเลย
ได้บ่
โอ้สูตรบรรยากาศที่บ้านนามูลดูนศาสตร์ อำเภอกระนวนคือเก่า อากาศดีๆ ตอนนี้ตอนสิเที่ยงแล้วครับ
ก็
พากันมากินข้าวเที่ยงนอกบ้าน อากาศก็ยังดีคือเก่า
หาให้มาเลือกอาหารก่อน
สั่งของแป๊บนึงครับ
อ่า
อยากกินตำบ่
ทำต้องเอาสุกหม้อเขาบ่ให้กิน
เห็น จมอยากกินตำ
<laughs> ตำแซ่บ ให้กินข้าวมันบ่
มากินสเต็กคือเก่า อันนี้สเต็กอะไรครับมันพิซซ่ากินบ่
อืมบ่อยาก สเต็ก
สองอันบ่
เอาเป็นสองกับสเต็ก
เอาน้ำ เอาเครื่องดื่ม เป็นนมสดคาราเมล นมชมพู
เอานมชมพูปั้นอันแก้วหนึ่ง
อะไรนะคะ
นมชมพูปั่นแก้วหนึ่ง เอาสำนึกนะใช่เอาเค้กมาเอาเป็นแบบนี้มาเลย
เอาแบบนี้บ่
เอาอันน้อยก็ได้ ปังน้อยมาก็ได้กินได้
เอา
เอาใช่
ปังวิปครีมสตรอเบอรี่ เอาเป็นปังวิปครีมสตรอเบอรี่ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก่อนเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
ค่ะขออนุญาตทำรายการนะคะมีสเต็กหมูสันคอติดมันสองค่ะ
ครับ
ชามะนาวเย็นค่ะนมชมพูปั่นค่ะปังวิปสตรอเบอรี่ค่ะ
คือลืมว่าจะเอาอันไม่มันอันนึงสเต็กของเอาไม่มันก็ได้
ครับผม เอาสเต็กเอาบะติดมันอันนึงนะครับ เทียน
สตรอเบอรี่อยู่ใส่
สวนสตรอเบอรี่ปูน้องขี้เข้าไปอีก ประมาณ5 กิโลสวนสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
นี่
มีทางเข้าไปในทางเส้นนี้แหละ น่าจะแม่นหลังคาพุ่นแหละหรือว่าหลังผู้พุ่นบ่ <laughs> คุณแม่ติดใจมากบรรยากาศหมดนี้ครับ
ไอ้กระนั่งนี่ก็แล้ว
ก็เลยพามา
เอาเบาะใส่นี่ไอ้กระนั่งเอาเก้าอี้มานั่ง
เป็นแบบเซอร์ไพรส์คุณแม่ครับ
วันเกิดคุณแม่ค่ะคุณแม่มากินข้าวนอกบ้านมาสั่น
<laughs> อืม
มื้อนี้ วันเกิดน้องหงอ่ะคือวันศีลใหญ่ศีลใหญ่บ่พอวันศีลห่อข้าวสากพร้อม
<laughs>
<laughs> ก็เลยหยุดร้านเนาะพากันมาแต่เมื่อคืนนี่
จ้ะ
หยุดร้านแล้วก็พอดีไอ้ทีม กะเว้นหยุดเนาะ ก็มาเข้ากะเมื่อแลง ก็เลยพาน้องหงว่าอันไปกินข้าวนอกบ้านแต่บ่บอกดอกจิพาไปไส ก็พาไปม่องก็ฮู้อยู่แล้วว่าจิพาคิดอยู่ในใจว่าต้องแม่นม่องนี่แหละเพราะว่าน้องหงมักเนาะ
อืม ถึกใจที่สุดแล้ว
ไปม่องใดน้องหงก็ว่าบ่คัก เพราะว่าม่องนี้อากาศก็ดีกับข้าวก็แซ่บก็เลยแบบติดใจเนาะ
อืม ของกินครบทุกอย่าง
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหาร
บ่แม่นหยังดอกเจ้าของมักกินน้ำแข็งใส
<laughs>
<laughs> มักกินไอติมน้ำแข็งใสก็เลยถึกใจแฮง
จ้ะ
กับเบิ่งวิวมันก็คล้ายๆคือทางบ้านเจ้าของก็เลยแบบ มัก
เป็นวิวภูเขาเนาะ
มันวิว จ้ะ
นี่ภูเขาสวนป่าดง่มูล
ที น้องหงอันที่อยู่ลาว12ไร่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะว่ามีงบ แบบบ่กว้างๆเลยแหละ12ไร่
<laughs> เก็บเงินจากก่อนใหญ่ๆพุ่นละ <laughs> ค่อยสิได้เฮ็ด
<laughs> บ่มันก่อนหน่อยเด้ ถึกหวยพุ่นล่ะ
<laughs>
เบิ่งน้าหงมาที่แรกน้าหงอ่านลงไปอยู่หม้องนี้เนาะทางย่านทางลง แต่ว่า จ้องไว้พร้อมจ้องอาหิมจ้องไว้พร้อม
จ้ะ
ย่านตก
มาเนี่ยเขาก็มานั่งซุ่มเก่าคือเก่าน่ะเพราะว่า
มาแรกๆคือแม่นซุ่มนั่นเพราะว่าตอนนั้นมันบ่มีซุ่มล่าง
วิวมันนี่งาม จ้ะ
แล้วก็มีแต่ซุ่มเฮิงๆนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไหม ซุ่มล่าง แต่ว่าซุ่มล่างสีบ่เย็นเนาะ
ถูกใจเพิ่นครับพามาหม่องเพิ่นมัก <laughs> เห็นน่ะยิ้มบ่หุบเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า Happy Birthday
<laughs>
หืม
ฮอนเนาะ ไอ้ฟงก็เริ่มอ่ะ โมแม่นวันเกิดผู้เดียวได้วันเกิดสองคนหูน้ำวันนี้
ผู้น้อยนี่เกิดจากกิน
<laughs> ผู้น้อยเกิดอยากกิน
ผู้แม่นี่ เกิดต้องกินอีหลี
<laughs>
เพราะมันว่าอยากต้องกินอีหลี
มันไปเบิ่งปลาหามันบ่
หืมมันสิเป็นเจ้าของบ่ท่านไปก็ได้ไปนั่งพักผ่อนก่อน
จ้ะ แล้วให้ลูกมา
จ้ะมาถ่ายรูปเล่นให้
เย็น
<laughs> ตั้งหนาเปียกไปแล้วเนี่ย <laughs>
ถูก
ไม่ได้ครับบ่มีเค้ก ก็เลยสั่ง อันนี้มาเป็นเค้กให้น้องหงแทน นี่จะตัวนี้เป็นเค้กเนาะ <laughs> แล้วก็ Happy Birthday น้องหงครับผม วันเกิดน้องหง
อันนี้ไม่มันค่ะ มัน
ครับ มาครบแล้วครับ นี่ สเต็กสันคอ สตอปังสตรอเบอรี่
นะคะน้ำ
คุณแม่ก็ถ่ายรูป <laughs>
บ่เห็น เห็นกลาง
นะครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับเอามากิน ข้างนอกบ้าน นี่วันเกิดคุณแม่เอามากินข้าวนอกบ้านด้วยกัน
อืม
สองคนนี่ถ่ายรูปบ่
จ้ะ
ถ่ายให้บ่
ให้
ถ่าย ถ่ายรูปให้คุณแม่ครับ จ้ะ
อ่า ให้เค้ก ไม่มีเทียนนะ
ไม่มีเทียน
บ่ได้เอาติดถุงมาเนาะบ่ฮู้ว่าสิพาไปไส
<laughs> มาเป่าเค้ก Happy Birthday น้องหงน้ำกันครับมื้อนี้วันเกิดน้องหงครับผม 17 กันยายน
เดี๋ยว
2567 อายุครบ 23 ปีบริบูรณ์
23 ปี13ปีบริบูรณ์
บวกอีก 10 ปี
<laughs>
ไปเป่าเค้กนำกันครับ บ่มีเทียนเนาะ
คันสิว่าปีนคือเขาก็ปีนบ่ได้เด้คันว่าสิว่าปีนก็32
ไม่มีเทียน นี่คือจะว่าอันนี้เป็นเค้กเลยนะครับนี่
จ้ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานเอาเลย
กินแล้วอ้อ
จ้ะ ทีนี้ดิ นี่เป็นวันเกิดย่อมๆครับน้อยๆให้น้องหง
เค้กเนาะ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีเค้กไอ้เฮียมเลยสั่งเป็นขนมปังมา
เป็นตัวแทนเค้ก
ปังครีมมาจ้ะ
จ้ะ เอาป้อนเนี่ย ป้อนกันปะ เอาป้อนกัน
นี่
ก่อนเลย มีก่อนเจ้าของวันเกิด
<laughs>
จับ หอม
ให้ซีกินนำ
นะครับกินเค้กนำกัน
เค้กวันเกิดน้องหงเนาะ
จ้ะ
วันเกิด ผัวเลยพาออกมากินข้าวนอกบ้าน มากินสเต็ก แต่สเต็ก อันนี้บ่มันอันนั้นมัน
นะครับ ขอตัวกินสเต็กจะข้าวก่อน
จ้ะ
มากินข้าวเที่ยงนำกัน
มาเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงกับแม่ปุงเนาะ
จ้ะ
นี่กับวันเกิดแม่ปุง ผัวเลยพาออกมากินข้าวนอกบ้านนี่แหละจ้ะ ออกมากับผู้ว่าจะออกไปใส่แต่ว่าสิพาแม่ปุงออกมาเล่น ออกจากวัดมาก็ออกมาเลยเนาะ มากินข้าว
ถ่ายรูปก่อน
เที่ยวเที่ยวอยู่
<laughs>
และ ไม่จะบุเคยใช้ใจ ไม่เคย
ซ่อมซักมีดตัด นะครับนี่
ที่การจะอันนึงมันประมาณ
จ้ะ
เอฟซีกินน้ำ
<laughs> ป้อนคุณแม่เลย
อ้าว
มันหน่อยๆ อืม อืม หอม พี่ไปยังไง
สลัด
จ้ะ บรรยากาศที่ออนซอนวิวบ้านดูนสาด อำเภอกระนวน เมื่อนี้วันเกิดน้องหงคำครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้วันเกิดน้องหงพาน้องหงมากินข้าวนอกบ้านครับ
มากินข้าวนอกบ้าน โดนๆเทื่อ
วันนี้วันที่17กันยายน ปี2567อายุครบเท่าไหร่
23 ปี
น้องหงไลฟ์สดครับ
วันเกิด ได้ไปได้มาขึ้นวันศีลใหญ่ ถึงมือห่อเข้าสากพร้อม <laughs> ก็เลยได้ไปวัด
ก็ได้หยุด มื้อนี้ก็ได้หยุดร้านพร้อม
หยุดลานพร้อมมื้อเช้าก็พากันไปวัดเนาะ
จ้ะ
ไปอันเขาเอิ้นว่าไปหยังไปจังหันบ่ ทางเอิ้นคือกันบ่
แม่น
ไปจังหันแล้ว
เรื่องแบบเดียวกันน่ะ
ไปจังหันใส่บาตรแล้วแล้วก็มีแต่ เขาเอิ้นนะสันเพลเนาะสันเพลแล้วแล้วไปย้ายข้าวสาก
จ้ะ
น้องก็หาก็เคยเห็นนั่นอยู่ไห้สองปีที่สองแล้วเนาะเฮ็ดข้าวสากจังซี่เพราะว่าอยู่ลาวก็บ่ได้ซื้อจังซี่เนาะ ทางแต่ละทางมันเฮ็ดบ่คือกัน มาเห็นเทื่อแรกไม่เทื่อแรกเอ้าคือเฮ็ดจังซี่
งงแล้ว
<laughs> มาเห็นเทื่อแรกคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น ทางบ้านน้องหงเฮ็ดแล้วบ่ได้ห่อเนาะเฮ็ดใส่กล้วย
จ้ะ
ใส่กล้วยแบบข้าวสารให้ผู้เฒ่าผู้แก่สานนั่นเป็นไม้สานแล้วก็เอาของสานของครบทุกอย่างแล้วก็เอาถวายพระเลย ของกับบ้านได้เฮ็ดอันเป็นอันดิบบ่ได้สุก คือมะพร้าวมะอันส้มโอก็ใส่เป็นลูก
จ้ะ น้องคำผางคลอด
ลูกช่วยแม่30 บาท สิทธิ์รักษาแต่ต้องเอามาแจ้งเกิดให้เร็ว
แม่นครับต้อง
เอามายื่นที่โรงพยาบาล
น้องหงคุณหมอก็แนะนำจังซั่นแหละครับว่าให้หลังคลอดค่อยมาเฮ็ด
จ้ะ
ค่อยเฮ็ดสิทธิ์รักษา30 บาทได้
หลังคลอดน้องหงจึงเฮ็ดได้
แม่น ตอนนี้ยังนั่นอยู่เฮ็ดบ่ได้
ตอนนี้เฮ็ดบ่ได้ <laughs> โรงพยาบาลบ่เฮ็ดให้เนาะเพราะว่าน้องหงท้องอยู่
จ้ะ
แต่ว่าโรงพยาบาลเขาแนะนำแบบอันที่พ่อเพิ่นแนะนำเนาะ โรงพยาบาลก็มีแต่บอกว่าคลอดแล้วน้องหงจึงไปเฮ็ดอันนำกับโรงพยาบาล ก่อนที่สิท้องอัน เดี๋ยว
<laughs> ขอบคุณ200 บาทที่เก่าแล้วครับ
<laughs> ครั้งแรกที่ไล่
จะได้ อยากไล่ดูอยู่ครับแต่ว่า โทรศัพท์ผมบ่เอื้ออำนวย
ต้องได้ไปร้านเขาเบิ่ง
แต่ข้าวน้องหงผมก็ยังคิดยากอยู่ว่าสิไล่ได้บ่เสียงสิหายคือกันบ่เพราะว่าไล่ช่วงนึงก็ว่า
ไล่ช่วงนึงเสียงบ่มีเด้
แต่ของน้องหงก็บ่มีเสียงคือกัน
อากาศดีค่ะ
นะครับผมเอาตัวนี้เป็นเค้กให้น้องหง เป็นตัวเท่นเค้กให้น้องหงเป่าเค้กแล้ว
อยู่นี่บ่มีเค้กเนาะ
จ้ะ นี่น้องเกิดน้องหง ว่า Happy Birthday นอกบ้าน
คันอยู่ใกล้ตลาดไอ้เห็นก็คือจิแล่นเข้าไปเอา
เสียงชัด ครับ ไปเที่ยวเมืองเฟื่องรอบหน้าก็ตั้งใจว่าจะเอารถตัวเองไปแล้วครับ จะได้ไปหลายหม่องเนาะ
ค่ะ
ไปหลายหม่องแล้วก็สะดวกสบายตั้งใจว่าจะเอารถเจ้าของไป
แหล่งท่องเที่ยวบ่ต้องไปไกลบัดนี้ ย่างไปก็ได้อยู่บ้านเจ้าของ <laughs> เปิดมาอีกแล้ว
เปิดใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวพาเที่ยวเมืองเฟื่องครับ
ร้านนี้เป็นร้านใหม่เนาะอยู่บ้านน้องหงเลยอยู่บ้านนาลัง
กินเสร็จแล้วครับผมน้องหงไปคุยกับ แม่กับป้าอยู่บนครับ ให้พากันเบิ่งบรรยากาศอยู่ร้านนี้เนาะ ได้ละมาแล้ว คุยโทรศัพท์กับแม่กับป้า กับน้าสาวเพิ่นอยู่ ไปครับเดี๋ยวจะพาน้องหงกลับบ้านไปพักผ่อน จักสิได้ไปพักผ่อนหรือว่าจะได้ออกไปร้านอีกเนาะครับเพราะว่ามื้อแลงเพิ่นก็สิมีกินเลี้ยงอยู่ร้านอีกครับไอ้กินอยู่บ้านนี่ครับเพราะว่ามื้อนี้ปิดร้านเนาะ มาแล้วไปกินกันเนาะ
กินอิ่มแล้วก็ย่างให้มันย่อยด้วยกัน
จ้ะไปกินกันเนาะบัดนี้เนาะ
กดกระดิ่ง
กดเลยก็ได้
กดแล้ว
อ่ะกดละ
กดแล้ว
เอาเดี๋ยวคนก็มา <laughs> นะครับคิดเงินแล้วก็กลับบ้านกัน
แล้วเวลาฝนตกกับบ่ย้าน
สะออนครับคุณแม่
รีวิวพร้อม
<laughs>
มันใหญ่อยู่แล้ว
จ้ะ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ไปเข้าห้องน้ำกับเอาโทรศัพท์ไว้หาเลย
จ้ะ มา โทรศัพท์ได้สิหล่น
ยายนอนวัดบ่
แม่นครับย่านอนวัด <laughs> เนี่ย ผมโทรคุยกับป่าอยู่ ครับครับ <laughs> หนาว่างละ จ้ะ
เฮ้ยมะขอมว่ะบ่แม่น
มาค่อมล้อมแล้วเนี่ย
บ่แม่นใบมันบ่แม่น
แม่นขามันแข็งมากกับมันยำกิน นะครับพาน้องหงออกไปร้านก่อน เราสิขอจบคลิปแค่เท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
พาน้องหงกลับร้านก่อน
ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า
แล้วพอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> วันเกิดคุณแม่ค่ะ คุณนะ
กำลังสิกลับ นี่ค่ะต้องหาเข้า คาเฟ่
น้องหงสะออนครับ